อันช่องนี้นี่นี่ช่องนี้ละลดช่องป้าดวงสองนี่ละลด ลดเอาลดเอาขอบคุณหลายๆเด้อสี่ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้อั่นผ่านอยู่ เขาเปิดเดือนเดียวเขาก็ผ่านของเจ้าของพอสองปีเดือนกันยานี่ ช่องนี้ก็พอสองปีนี่บ่ทันได้ไปเติมเน็ตอยู่ บ่ทันได้เงินเดือนก็เลยบ่ทันไปเติมเน็ต ทันจ่ายเงินเดือนให้ ทันจ่ายเงินเดือนให้ก็เลยบ่ทันได้เติมเน็ต เหลือพันร้อยแล้วโอ้สุดยอดสุดยอดเหลือพันร้อยแล้ว <coughs> ตอนนั้นของข้อยก็เหลืออยู่พันร้อยจั่งซี้ล่ะ ของข้อยก็เหลืออยู่คือจั่งเจ้าล่ะบัดนี้ก็ลดลงลดลงตอนนี้เหลืออยู่อั่น เหลืออยู่พันนั่น เหลืออยู่พันแปดหนึ่งของข้อยเดี๋ยวนี้พันพันแปดอั่นกว่าๆแล้วล่ะ ขาดไปตั้งหลายแหม ที่แรกเหลืออยู่พันกว่าๆก็สิพอสี่พันชั่วโมงบัดนี้ลดลงมาเอาแท้เอาว่าเนี่ย เหลือพันร้อยแล้วพุ่นน่ะอ๋อ คือกันนั่นล่ะของข้อยก็ลดลงลดลงจักเป็นแนวใด เป็นนำเราเฮ็ดมาหลายปีดีดักซะได้บุ จากห้าพันกว่าเหลือพันร้อยโอ๊ยของข้อยเดี๋ยวนี้เหลืออยู่พันกว่าคือกันล่ะ มันสิครบสองปีแล้วนี่นี่เดือนกันยานี่ก็สิครบสองปีแล้ว มื้อนี้ก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์บ่ทันได้เติมเน็ตน่ะเน็ตมิดซีรีส์อยู่นี่เฮ็ดเรียวก็บ่ได้เฮ็ด เรียวก็บ่ได้ตอบอิหยังก็บ่ได้ตอบเน็ตเบิด ของข้อยก็คือกันล่ะของข้อยเหลืออยู่น้อยน้อยสิพอสี่พันชั่วโมงของข้อยก็ลดลงเดี๋ยวนี้เหลืออยู่พันกว่าหนึ่ง ส่ำกันนั่นล่ะ เหลืออยู่พันกว่าหนึ่งพี่น้องเอ้ย เหลือหน่อยเดียวขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ แต่ว่าช่องนี้ใครอยู่ช่องนี้ กระดึบขึ้นไปแต่ละกิโลสองกิโลมื้อวานนี่ ได้ไปแปดอั่น แปดชั่วโมงใครอยู่มื้อวานได้ไปแปดชั่วโมงมื้อนั้นได้ไปหนึ่งชั่วโมง มื้อวานนี่ได้ไปแปดใครอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยก็สิขึ้นถิ้มไว้นี่อีก ขึ้นถิ้มไว้อีกคือเก่าล่ะสวัสดีค่ะสี่ล้านดวงใจ หนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง โอ้ตอนนั้นเจ้าได้ตั้งห้าพันเจ้าก็เปิดสร้างรายได้บ่ได้เนาะ จักค่าอิหยังดอก บ่ได้ นั่นเลยธรรมดาสิเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเดะตั้งห้าพันน่ะ บ่ไปติดขัดอิหยังเนาะ ขอบคุณเด้อสี่สามล้านดวงใจพี่น้อง ของข้อยก็เหลืออยู่พันกว่าหนึ่งเท่านี้พันแปด อันนี้ก็สิลดลงอีกแล้วมื้อนี้เพราะว่าบ่ทันได้ขึ้นไลฟ์จักเที่ยอยู่ทันได้เติมเงินอยู่ขอเบิกเงินเขาอยู่เขาบ่ทันได้ส่งเข้าบัญชีให้อยู่ขอเบิกเงินนายอยู่ขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ยเขียนไปขอเงินเดือนเขาแล้วล่ะเขาบ่ทันได้จ่ายให้ขอคุเดือนเดือนใดบ่มีดอกเดือนที่บ่ขอขอคุเดือนคุเดือนเขาบ่ได้โอนให้เราซื่อซื่อเดะเราต้องขอซะก่อนเขาค่อยให้เดือนใดก็ขอซุเดือนขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณสามล้านดวงใจอยากไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่บ้านงอมๆแง้มๆข้อยก็คร้านแล้วเฮ็ดก็เป็นแต่หนี้คนเฮ็ดงานก็เป็นแต่หนี้เขาเบิดปีเบิดชาติคร้านข้อยก็ได้แต่ก่อนนี่เฮ็ดงานยังบ่เป็นหนี้เขาจักบาทเดี๋ยวนี้เป็นหนี้เขาเบิดแล้วโอ๊ยบ่คร้านแรงทางบ้านก็ป่วนปั่นคันข้อยออกงานไปแล้วเขาคือสิบ่มาขอเงินเขาจักเที่ยดอกเบิ่งทรงเขาว่าข้อยบ่มีรายได้เขาก็สิบ่มีคนมาขอข้อยเทวดาหวัดดีค่ะเทวดาท่าจะเพียรโอ๊ยโดนแล้วคุณเทวดาท่าจะเพียรข้อยแต่โดนโดนพู้นขอบคุณหลายหลายเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้เอา อั่น กุญแจบ่เอากุญแจบ่คันเอาข้อยก็สิให้คัน